สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติด็อกเตอร์พระเทพวราจารย์ ศรีพร วรวินโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดมณีวนารามที่อุบล ตำแหน่งทางการปกครองคือเป็นเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีมหานิกายนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระศรีวรเวที ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชธีราจารย์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวราจารย์ อัตถังคันหาติปันทิโต ซึ่งแปลความหมายว่าบัณฑิตย่อมถือเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ถือว่าเป็นพระหนุ่มไฟแรงนะครับ เป็นทั้งปริญญาธรรมเก้าประโยค เป็นทั้งด็อกเตอร์นะครับ ปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีของมจรอยู่นะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปทองคำที่อยู่ในองค์พระธาตุพนมนะครับ อยู่ในองค์พระธาตุจะมีพระพุทธรูปทองคำ ด้านนี้จะเป็นพระอุรังคธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เห็นอยู่เป็นแก้วแหวนเงินทองที่ชาวบ้านเอามาบูชา ภายในองค์พระธาตุนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากครับเพื่อนๆ น้อยคนนักนะฮะที่จะได้เข้ามาชมภายในองค์พระธาตุพนม แต่ก่อนยังพอเปิดให้ชมบ้างแต่ทุกวันนี้ไม่เปิดแล้วนะครับ นี่นะฮะ อยู่ อยู่เป็นชั้นๆ อยู่หลายชั้นนะฮะ เข้าอยู่ข้างใน อยู่ในพระอบทองคำ ด้านนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือ สามพัน โบกโอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ